สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ อันนี้ก็มาที่นี่กันบ้างซุ้มกอบ้างนะครับ แต่ซุ้มกออันเนี้ย เป็นขนมเปี๊ยะ นะฮะหรือก็เรียกว่าไม่ตัดขอบก็ได้ กรุวังพระธาตุแต่กรุวังพระธาตุจะสวยมีทั้งแร่ดอกมะขามมีทั้งลาดำมีอะไรทุกอย่างมีครบหมดแต่สวยมากๆเนื้อก็สวย เนื้อก็เป็นมะขามเปียกทุกองค์นะฮะ อันนี้จะสวยมากๆก็มีมาให้ชมกัน 4-5 องค์นะครับ เป็นพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์กลางนะพิมพ์กลาง พิมพ์กลางมีกระหนกนะครับ แต่เป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะ นะสวยๆเนื้อสวยจริงๆพระกู่เนี่ยกู่วัด กู่วังพระธาตุเนี่ย เนื้อจะสวยกับ เนื้อสวยพอๆก็ถ้าพอกับ วัดพิกุลไหม สวยกว่าวัดพิกุลเนื้อ วัดพิกุลจะมีสีของเขาเอกลักษณ์ของเขาแต่อันเนี้ยจะเป็นเนื้อมะขามเปียก แล้วก็แร่ดอกมะขาม ค่อนข้างเยอะ เรียกว่ามันแตกต่างกันส่วนความสวยคือสวยคนละอย่างอะ สวยคนละอย่าง อันนี้เขาสวยแกร่งแล้วก็ได้อายุ ที่นานกว่า อาจจะนานกว่าวัดพิกุลเพราะวังพระธาตุหรือว่าวังพระธาตุเขาสร้างมานานแล้ว สร้างตั้งแต่ยุคแรกๆที่เป็นพราหมณ์เป็นอะไรกันนะที่สร้างโดยบรรจุในเจดีย์ ช่วงนั้นก็จะมีอาวุธของพราหมณ์พวกอะไรพวกนี้เยอะ เพราะว่าเขาทำให้เทพเจ้าเขา เทพเจ้าพระศิวะ พระพิฆเนศ แล้วก็ พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาอะไรเงี้ย <coughs> แล้วก็พระนารายณ์นั่นลักษณะมีทั้งพวกธนูพวกอะไรต่างๆที่เขาไปวางในเอาไว้เจดีย์กันก็คือถวายเทพ ถวายพระเจ้าของในช่วงนั้นที่นับถือพราหมณ์ในเมื่อพันกว่าปีมาแล้วนะ ประมาณสักพันปี 1400นะประมาณน่าจะประมาณนั้น 1,400 1,600ประมาณนี้ ของวัดวังพระธาตุ ก็มีให้ มีมา 4-5 องค์นะครับไม่ได้มีเยอะ นะฮะ ลองพิจารณาดูนะครับสนใจก็แอดไลน์ นะครับหรือติดต่อเข้ามาก็ได้ นะครับท่านผู้ชม FC แล้วก็ท่านผู้ชมก็ ผู้ติดตามถ้าสนใจก็ไปดูในเว็บไซต์ก็ได้หรือใน Shopee อะไรเงี้ยถ้าจะเช่าหาก็ไปที่นั่นก็ได้ หรือจะโทรคุยกันก็ได้นะครับ <coughs> ยินดี หรือจะไลน์เข้ามาหาผมก็ได้แอดไลน์ก็ได้ นะฮะ <coughs> ก็คุยกัน นะครับอยากได้อะไรก็บอกได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ